แอนอรดีบอยศิริชัยเดือดหลังจากที่มีเพจต่างๆนำคลิปลูกของตนนั่นก็คือน้องเพชรน้องพลอยไปใช้ในแนวทางที่ เป็นจุดประสงค์เพื่อที่จะหาผลประโยชน์ใส่ตัวเท่านั้นค่ะ จากล่าสุดนะคะที่ผ่านมาเมื่อเช้าที่ผ่านมาเลยนั่นก็คือประเด็นเดือดที่เห็นทาง ซ้อแอนบอสบอยได้มีการโพสต์ผ่านทางเพจ Facebook ไม่ว่าจะเป็นทางเพจซ้อออยเพจพี่บอยศิริชัยเอง ถึงเรื่องนี้ประเด็นประเด็นนี้นั่นคือประเด็นเกี่ยวกับมีเพจแอบอ้างนะคะ บอกว่าเป็น เอฟ ซี รักน้องเอ็นดูน้องแต่นำคลิปของน้องไปใช้ประโยชน์ส่วนตน ซึ่งมันทำให้พ่อแม่คนเป็นพ่อเป็นแม่เห็นแล้ว ศูนย์พี่น้องไม่พอใจเป็นอย่างมากในเรื่องเรื่องนี้ จังเห็นทางบอยศิริชัยเป็น Facebook ออกมาโพสต์คือกันเออออกมาโพสต์ว่าหลายเพจนำคลิปน้องเพชรน้องพลอยไปแปะโฆษณาขายสินค้า หรือ เพจขายสินค้าต่างๆ บางเพจก็แสดงเจตนา หาผลประโยชน์มากกว่าที่จะเอ็นดูที่มีต่อน้อง ต่อไปนี้ขอสงวนห้ามกระทำโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ จุดประสงค์ใดก็ตามถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล อยากให้ทุกท่านเข้าใจความรู้สึกเราครับ ขอบพระคุณมากๆครับ อันนี้ก็เป็นโพสต์ของทางพี่บอยศิริชัยได้มีการออกมาโพสต์ถึงประเด็นประเด็นนี้ ก่อนที่จะมีการออกมาไลฟ์สด ซึ่งไลฟ์สดสาวเนยจะแปะนะคะ เอาให้ฟังท้ายๆคลิป เพราะว่าจะมีการเรียบเรียงไทม์ไลน์ก่อนว่าในไลฟ์สดพูดถึงอะไรบ้าง ในไลฟ์สดบางช่วงบางตอนทางพี่แอนอรดีก็ได้มีการพูดถึงประเด็นที่ว่า เออ ประเด็นมันคือการเคารพสิทธิส่วนบุคคล ซึ่งสิทธิของเด็กเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆ ซึ่งในขนาดเราเป็นพ่อแม่ เราเองเนี่ยก็ยังต้องให้เกียรติและให้สิทธิ์เขาเหมือนกัน ทางทีมงานแอดมินก็เริ่มออกมาเตือนไปคอมเมนต์จนเด้งออกมาก็มี ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกมากๆงงเหมือนกัน ว่าเพจมันจะเยอะ มากจนแบบน่าตกใจ คือน้องเพชรน้องพลอยมาอยู่แค่สองวันก็มีเพจน้องขึ้นมาแล้ว ซึ่งครอบครัวไม่ได้ทำแน่ๆ แต่ไม่รู้ว่าใครทำ อันนี้ก็เป็นบางช่วงบางตอนในไลฟ์สด แล้วก็มีพูดต่ออีกว่า คือถ้าเป็นเราเราช่วยอะไร ก็เราก็จะช่วยได้ หมายถึงถ้าเป็นเพจเป็นคลิปของ บอสบอยหรือว่าซอแอนก็พออะลุ่มอล่วยได้ แต่นี่มันเป็นลูกขอเถอะ อย่าทำแบบนี้ คือแอนส่งข้อความไปเตือนเขาอยู่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาก็คือหวังเพื่อที่จะให้เพจเปิดการมองเห็นเพื่อที่จะขายสินค้า เพราะว่าทางแชทส่วนตัวของพี่แอนอรดีที่มีการทักเข้าไปในเพจเพจนั้น ซึ่งเป็นเพจขายเซรั่มขายสบู่คอลลาเจน แล้วก็ขายสบู่ออเรนจ์ไว เป็นขายสบู่เลยนะคะพี่น้องเป็นขายแบรนด์สินค้าต่างๆหน้าหน้าที่เป็นโตแทนมานั่นแหละเฮาก็บ่อยากไปกล่าวถึงปานใดทางพี่แอนอรดีก็มีการมาโพสต์ทาง Facebook ส่วนตัวเหมือนกันนะคะนิชานันบอกว่าสร้างเพจอยากขายของอยากเปิดการมองเห็นแต่เอาคลิปดูดคลิปเพื่อดึงดูดคนมาติดตามเพจแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะคะชื่นชมน้องเราไม่ว่าแต่ควรทำให้มันไม่ควรทำแบบนี้ควรทำที่มันเหมาะสมกว่านี้ถ้ารักน้องจริงแชร์คลิปจากเพจเราเลยค่ะนี่ก็จะมาเปิดแชทนะคะแชทที่พี่แอนอรดีได้มีการทักเพจเพจนั้นไปไม่ทราบว่าเป็นเพจไหนเพราะว่ามีการเบลอร์ชื่อเพจเบลอโปรไฟล์ไว้ทางพี่แอนอรดีได้มีการทักไปบอกว่าแอนอรดีนะคะพอดีเห็นเพจนี้โพสต์คลิปน้องเพชรพลอยซึ่งแอนว่ามันไม่สมควรเลยค่ะเพราะเพจเป็นเพจสินค้าและมันไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับน้องเพชรพลอยเลยขอความร่วมมือลบคลิปด้วยนะคะทางเพจก็บอกว่าขออภัยค่ะแค่อยากเปิดการมองเห็นแล้วก็อีโมจิหัวใจทางพี่แอนก็ตอบไปอีกว่าจริงๆสงสารเด็กมากๆถ้าคิดแค่ว่าอยากได้เพื่อเปิดการมองเห็นทางเพจก็บอกว่าแต่ก็ชอบน้องจริงๆค่ะถึงเอามาลงอันนี้ก็เป็นบทสนทนาระหว่างเพจแล้วก็ระหว่างพี่แอนอรดีที่มีการทักไปตักเตือนว่าขอให้ลบคลิปนะคะเพราะว่าสงสารเด็กถ้านำเด็กมาสร้างรายได้มาสร้างคอนเทนต์นำเด็กมาหากินแบบนี้มันไม่น่ารักเลยเนาะเออแล้วล่าสุดเรียบเรียงไทม์ไลน์มาตั้งแต่ต้นที่พี่บอยโพสต์ตั้งแต่ไลฟ์สดหรือว่ามาถึงคำพูดในแชทแล้วก็มาถึงตอนนี้เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการจากเพจแอนอรดีแฟนเพจได้มีแคปชั่นบอกว่าแอนอรดีแฟนเพจไม่อนุญาตให้นำคลิปวิดีโอหรือรูปภาพเพื่อไปนำเผยแพร่ดัดแปลงทำซ้ำสนับสนุนผลงานโดยการกดไลค์กดแชร์จากเพจจริงเท่านั้นซึ่งก็เป็นการประกาศจากแอนอรดีนี่นะคะเป็นประกาศอย่างเป็นทางการค่ะพี่น้องประกาศบอกว่าแอนอรดีแฟนเพจประกาศเนื่องจากหลายเพจแอบอ้างและไม่หวังดีได้มีการก๊อปปี้คลิปวิดีโอหรือรูปภาพจากเพจของแอนอรดีและคนรอบข้างเพื่อหาผลประโยชน์ส่วนตัวและมีการแนบลิงก์ที่อาจจะไม่ปลอดภัยให้หลีกเลี่ยงการกดติดตามและสนับสนุนเพจเหล่านั้นทางเพจแอนอรดีแฟนเพจจึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่าไม่อนุญาตให้นำคลิปหรือวิดีโอรูปภาพเพื่อไปเผยแพร่ดัดแปลงหรือทำซ้ำสนับสนุนผลงานโดยการกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์จากเพจทางการของแอนอรดีเท่านั้นลงชื่อแอนอรดีแฟนเพจและแอนอรดีซึ่งมีการลงชื่อนะคะสิบหกพฤษภาคมเนี่ยคือมื้อนี้ค่ะพี่น้อง นั่นแหละนี่ก็เป็นคำที่พี่แอนอรดีได้มีการออกมาประกาศอย่างเป็นทางการชัดเจนกับเรื่องเรื่องนี้ มาฟังไลฟ์สดบางช่วงบางตอนค่ะสำหรับคำพูดของพี่แอนแล้วก็พี่บอยได้มาพูดในไลฟ์สดเนาะอืม
ทั้งที่บางอย่างมันก็อาจจะมีผลกระทบต่อครอบครัวหรือผลกระทบกับแม้กระทั่งเรื่องงาน
อืม
มีครับและที่สำคัญที่สุดคือมันมีผลกระทบกับกับลูกกับน้องเพชรน้องพลอยซึ่งเขาไม่รู้เรื่องอะไร
อืม
ครับเขาเป็นยังเป็นผาขาวยังเป็น
น้องยังเป็นผ้าขาวอยู่ไม่รู้เรื่องแล้วมีคนนำคลิปนำ
ยังไรเดียงสาอยู่ นะครับ
รูปภาพไปประกอบเว็บพนันเว็บอะไรแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะคะ
วันนี้ ก็เลยคิดว่าคืดคัดแล้วล่ะแล้วมันเจออะไรบางอย่างนะครับที่เฮ็ดให้เกิดความรู้สึกและก็ต้องได้มาบอกในมือนี้นะครับขึ้นร้ายขึ้นจนเกลื่อนจนแบบว่าไม่รู้ว่าซึ่งเราทุกคนเข้าเป็นผู้ใหญ่แล้วเรารู้เจตนาเราดูออกว่ามันคืออะไรบาง
อันนี้คือสำหรับเพจที่มีการเปิดขึ้นมาเพื่อเจตนาหวังผลประโยชน์เข้าตัวเองเท่านั้น
เพจนี่ก็ทำจนน่าเกลียดเอาสินค้ามาแปะขายเลยเป็นเพจขายของเป็นอีอย่างเดียวผมสิบอกในลำดับต่อไปพี่น้องแชร์ไปหลายๆก่อนครับมันยังสิบ่ได้มาบอกดูมันเป็นการหาทางออกช่วยกันนะทุกคนผมบอกเสมอตั้งแต่วันแรกแล้วว่าเลี้ยงช่วยกันนะเลี้ยงซอยกันนี่บ่ได้หมายความว่าให้หมู่เจ้ามาเลี้ยงมาเกียป้อนเขาป้อนน้ำดอกเลี้ยงช่วยกันหมายถึงว่าทุกคนช่วยมองดูลูกหน่อยในทุกๆด้านแหละช่วยปกป้องเขาหน่อยช่วยดูแล
ความทรงจำนี่หมู่เจ้าเคยเล่น Facebook บ่แล้วมันเตือนความทรงจำมาในทุกๆปี มันคือเรื่องราวที่ดีมากๆเลยนะทุกคน มันคือเป็นอะไรที่
อันนี้ อันนี้คือพี่แอนพูดถึงเรื่องที่ว่าพี่แอนพี่บอยมีสิทธิที่จะโพสต์คลิปโพสต์รูปน้องลงใน Facebook หรือว่าเพจส่วนตัวเพราะว่าความทรงจำมันจะเด้งขึ้นมาทุกปีคนเป็นพ่อเป็นแม่มีสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแต่คนที่นำภาพหรือวิดีโอน้องไปใช้ในทางที่ผิดอันนี้ก็อยากให้พิจารณากันต่อไปค่ะ
มันเตือนความทรงจำเราได้ อืม บางคนนี่คือเขาบ่ได้คิดเด้บ่ได้คิดบ่ได้คิดฮอดเฮาบ่ได้คิดว่าสิแบบเห็นอกเห็นใจกันเด้พี่น้องบาดนี้โอ้ยผู้น่ะเฮ็ดไปทั่วเอาแล้วเอาใหญ่แล้วเฮาบ่เว้าเฮาเซยเฮาอ่าฉันทำได้ ฉันตื่นมาฉันบ่ได้หยังฉันจอบแต่แม่อีแตนสิไลฟ์สด ฉันจอบแต่ว่าพ่อแม่มันสิลงอีหยัง
จอบก็เอาคลิปเด้บ่ได้ว่าจอบเบิ่งแล้วมีความสุข
เออ คือคือแบบนี้ก็เกินไปหมู่เจ้าก็ก็ต้องรู้จักทำมาหากินพร้อมเด้ก็ต้องรู้จักว่าดิ้นรนใส่ความสามารถเจ้าของพร้อม คือบางที่นี่แบบ แม่นคนฮักเฮาก็มี
เดี๋ยวต่อไปก็คงจะวางแผนแหละ อย่างเช่น คือจังอยู่ในครอบครัวเฮาเฮาก็เดี๋ยวเฮาก็สิวางแผนหรอกว่ามันอาจสิบ่ได้บ่ได้คือที่ผ่านมาก็ได้ เดี๋ยวหมู่ผมสิไปคุยกันเองว่าแบบไหน แต่ว่าอันนี้คือผมออกมาเว้าเนี่ย ที่ออกมาเว้าเนี่ย คืออยากให้ทุกคนแบบปกป้องแล้วก็คิดถึงความรู้สึกแล้วก็คิดถึงสถาบันครอบครัวพร้อมทุกทุกคนก็ต้องฮักครอบครัว และถ้ามีความบริสุทธิ์ใจฮักเอ็นดูน้อง อันนี้ขอบพระคุณหลายๆครับ ขอบพระคุณจากใจจริงเลย แต่ว่าคันคือหวังเจตเจตนาเพื่อหาผลประโยชน์อย่างเดียวล้วนๆเลยนี่แบบกระตือรือร้นที่จะมาดูดคลิปดึงคลิปไปเฮ็ดไปแปะโฆษณาหรือไปเอ่อขายสินค้าหรือเป็นอีหยังเนี่ยคือเฮาก็เบิ่งกันออกแม่นบ่ครับ ทุกคนก็อยากให้เตือนแล้วก็อยากให้เคารพซึ่งกันและกันนะครับ
อ่า
ซึ่งมันมันก็หลายเกินไปแล้วที่ผ่านมาก็ผ่านมาก็ขอให้มันผ่านไปแล้วก็ขอให้ ขอให้เริ่มต้นใหม่ที่มันที่มันบ่เป็นแบบนี้ เพราะว่าเฮาก็อึดอัดเฮาบ่สำบายใจบางเทื่อก็ลิตนลูกนะ พี่น้องเข้าใจความรู้สึกแม่นบ่ครับ
หนู
อืม นั่นแหละค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นคลิปบางช่วงบางตอนของทางบอสบอยแล้วก็ซอแอน ได้มีการออกมาไลฟ์สดพูดถึงประเด็นเพจผุดขึ้นมา แล้วก็ประเด็นที่นำคลิปน้องเพชรน้องพลอยไปใช้ในแนวทางที่สร้างประโยชน์ให้แก่ตนเอง และน้องไม่มีสิทธิ์เกี่ยวข้องใดๆเลยค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งซอแอนและก็บอสบอย ผ่านพ้นทุกอย่างไปให้แบบไปโดยดีเนาะแล้วก็ขอฝากเพจหลายๆเพจที่พากันดูดคลิปนำคลิปไปลงในทางที่หวังผลประโยชน์นั่นแหละบ่ได้ฮักน้องอีหลีอันนี้ก็อยากฝากไว้นำเพราะว่าจิตใจคนเป็นพ่อเป็นแม่เพิ่นก็ถือว่าจิตตกเหมือนกันที่เห็นคลิปเห็นรูปภาพลูกเจ้าของไปอยู่ในเพจต่างๆ โดยที่ตนเองก็ไม่ได้เป็นคนสร้างขึ้นมานั่นเองค่ะ